ถึงเวลาเจาะลึกชีวิตในวังของฮองเฮาหวานหลง ซึ่งชีวิตนั้นไม่ต่างอะไรกับศึกชิงบัลลังก์จอมนาง ถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ สงครามมารยาริษยาแย่งผู้ปูยี เพราะพระนางต้องแบ่งสวามีกับสนมหวนซิ่ว ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นแผลในใจของพระนางมาโดยตลอด ถ้าทุกคนฟังเทปที่แล้วเนี่ย จะรู้ว่าฮองเฮาหวานหลงนั้นไม่พอใจมากที่ฮ่องเต้ปูยีเนี่ยรับสนมเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเนื่องจากว่าฮองเฮาทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสนมคนนี้ พระนางประทับที่ตำหนักฉู่ซิ่วกง ซึ่งตำหนักฉู่ซิ่วกงนี้มีสนมที่ในอดีตเคยโด่งดังมากมายก็คือซูสีไทเฮาเคยประทับอยู่ พระนางซูสีไทเฮานั้นเคยประทับอยู่ตอนที่พระนางเป็นอี้กุ้ยเหลิน จนพระนางได้ตำแหน่งสนมเฟย จนคลอดบุตรชายออกมา บางคนอาจสงสัยว่าตำหนักฉู่ซิ่วกงนั้นอยู่ตรงไหนของพระราชวังต้องห้าม แอดมินก็ได้นำแผนที่มาให้ดูกันด้วย ตำหนักฉู่ซิ่วกงนั้นถือว่าเป็นตำหนักใหญ่หนึ่งในหกตำหนักของพระสถานชั้นในเชียวล่ะ แต่ถึงแม้ว่าพระนางเนี่ยจะเป็นฮองเฮาของราชวงศ์ชิง ต้องทำตามกฎมนเทียนบานที่บรรพชนกำหนดไว้มากมาย แต่พระนางก็ถือว่าเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ พระนางขอให้ฮ่องเต้ปูยีอนุญาตให้ import ครูชาวฝรั่งมาสอนวิทยาการตะวันตกให้แก่พระนาง ซึ่งเรื่องนี้ฮ่องเต้ปูยีก็สนับสนุนมาโดยตลอด เพราะตัวฮ่องเต้เองนั้นก็มีครูชาวฝรั่งเช่นกัน เริ่มแรกฮ่องเต้ก็จ้างครูแหม่มสองคนให้ฮองเฮาหวานหลง ทั้งสองแหม่มเนี่ยหวานหลงเป็นคนเลือกเองเลย เพราะคุ้นเคยกันดีตอนที่พระนางเป็น high school อยู่ในเมืองเทียนจิน หลังจากนั้นฮองเฮาก็ให้ฮ่องเต้เนี่ยจ้างครูแหม่มเข้ามาอีกคนหนึ่ง ซึ่งครูคนนี้เป็นเพื่อนของหวานหลง ก็คือคุณครูอิซาเบลอินแกรม พระอาจารย์อิซาเบลเนี่ยนอกจากจะมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว ยังสอนภาษาอังกฤษ สอน Art Project สอน Literature และก็สอนวิทยาการตะวันตกมากมายให้ฮองเฮาหวานหลง ดังนั้นแอดมินพูดเลยว่าฮองเฮาหวานหลงเนี่ยถือเป็นฮองเฮาองค์เดียวของประเทศจีน นับทุกราชวงศ์เลยนะ ตั้งแต่ฮั่นจนมาถึงราชวงศ์ชิงเนี่ยที่สามารถตรัสภาษาอังกฤษได้ดี พูดภาษาอังกฤษได้ดี แล้วยังสามารถที่จะเขียนหนังสือภาษาจีนได้ดีอีกด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่เหนือกว่าฮองเฮาทุกคนในประวัติศาสตร์ก็ไม่ปาน พระอาจารย์ของฮองเฮานั้น ครูแหม่มเนี่ยก็อยู่อย่างเลิศเลิศเชิดเชิด ทุกวันเนี่ยฮองเฮาจะส่งเกี้ยวไปรับครูเข้ามาที่พระสถานชั้นใน ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นคนบรรดาสามัญธรรมดาหรือเป็นนางกำนันเนี่ยต้องเดินเท่านั้น แต่เนื่องเป็นพระอาจารย์แหม่มก็เลยได้รับเกียรติได้นั่งเกี้ยวมาถึงพระสถานชั้นใน นอกจากนั้นเหล่าบรรดาครูแหม่มเนี่ยยังได้พระราชทานเงินทองมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเฉลิมพระชนม์ฮองเฮาหรือว่างานเฉลิมฉลองของฮ่องเต้ปูยี งานศาสตร์จีน ตรุษจีน ปีใหม่ คุณครูแหม่มเหล่านี้ก็ได้รับของพระราชทาน แถมเงินเดือนของคุณครูแหม่มอิซาเบลนั้นก็ได้มากถึงสามร้อย ถ้าเปรียบเทียบสมัยเนี้ยสามร้อยก็เท่ากับ หนึ่งแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินเดือนที่ได้เยอะมากเลยนะคะคุณครู เอาเป็นว่าทั้งฮ่องเต้กับฮองเฮานั้นฝรั่งจ๋าทั้งคู่ ฮองเฮาเองมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอลิซาเบธ ส่วนฮ่องเต้ปูยีมีชื่อภาษาอังกฤษว่าเฮนรี่ปูยี แล้วตัวฮ่องเต้ปูยีเองเนี่ยก็อยู่แต่ในพระราชวังต้องห้ามตั้งแต่ไม่กี่ขวบ ดังนั้นพอได้มาเจอฮองเฮาหวานหลงที่นำความซิวิไลซ์ของโลกตะวันตกมา ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของพระองค์ไง พระนางเนี่ยนะยังสอนฮ่องเต้ให้รู้จักการกินอยู่อย่างฝรั่ง ให้เลิกการใช้ตะเกียบและช้อนมาเป็นการใช้ส้อมและมีด นอกจากนั้นพระนางเนี่ยก็ยังสอนฮ่องเต้เนี่ยให้รู้จักการเล่นเทนนิสและรู้จักการเล่นกีฬาของพวกฝรั่งต่างๆ ดังเช่นรูปที่ห้ามาอยู่ตรงนี้ ช่วงแรกเนี่ยฮ่องเต้ปูยีก็อยู่กับฮองเฮาหวานหลงส่วนใหญ่ เพราะเห็นว่าเป็นของใหม่ไง แต่อยู่ดีๆเนี่ยมามาไปไปฮ่องเต้ปูยีที่เคยมาบ่อยๆ ก็ค่อยๆหายไปบ้าง บางครั้งพระองค์มานั่งแป๊บๆตดยังไม่ทันเหม็นก็เสร็จกลับไปแล้ว เอ๊ะ พระองค์ไปไหนล่ะเพคะ อันนี้ฮองเฮาหวานหลงก็งง เพราะฮองเฮาเตรียมรับเสด็จทุกวัน ฮองเฮาก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วที่พระองค์หายไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ แต่ไปอยู่กับสนมหวนซิ่ว สนมที่ฮองเฮาชิงชังมานาน จริงๆอ่ะฮองเฮาขัดเคืองมาตั้งแต่ที่ปูยีอนุญาตให้หวนซิ่วไม่ต้องคุกเข่าคำนับเวลาเจอฮองเฮาแล้ว และอยู่ดีๆสนมเด็กคนนี้ก็มาแย่งพระองค์ไปจากพระนาง ถ้าเป็นแอดมินนะก็คงจะคิดว่าก็แน่ละสิ นางนั้นยังเด็กอยู่นี่ หน้าตาก็หมดจด กริยามารยาทก็แช่มช้อย แววตาก็สื่อความหมายชั่วช้าจริงๆ วันๆเนี่ยคงไม่ทำอะไร มัวแต่แต่งจริตโย่โยนฮ่องเต้ หืม มันน่ารักเชียนสนมเนี่ย ไปไปมามาเนี่ยฮองเฮาเนี่ยเริ่มจากการหึง แล้วก็เก็บความหึงขึ้นมาเรื่อยๆ ความหึงได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นความเกลียดชัง ทำให้ความสัมพันธ์ของฮองเฮากับสนมซูเฟยหรือหวนซิ่วนั้นไม่ดีเลย ท่านผู้ฟังก็อาจจะคิดว่าฮองเฮามโนไปเองหรือเปล่าคะ การที่ฮ่องเต้ไม่อยู่กับฮองเฮาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าฮ่องเต้ไปประทับอยู่กับสนมซูเฟยซะหน่อย ฮ่องเต้เองอ่ะก็อาจจะไปห้องนู้นห้องนี้ในพระราชวังต้องห้ามก็ได้ ฮองเฮามโนไปเองหรือเปล่า ซึ่งแอดก็บอกไปเลยว่าไม่มโนหรอกค่ะ จริงๆเนี่ยมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมายระหว่างสนมซูเฟยกับฮองเฮา แต่แอดมินจะยกเหตุการณ์ใหญ่ๆก็แล้วกัน เหตุการณ์ใหญ่ๆนั่นก็คืองานวันเกิดของสนมซูเฟย คือจริงๆตามกฎมนเทียนบานแล้วเนี่ยฮองเฮาเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาเอก เป็นผู้เดียวที่สามารถที่จะจัดงานวันเกิดได้อย่างเป็นทางการ ในงานวันเกิดของฮองเฮานั้น เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ขุนนางทั้งหัวเมืองต่างเมืองก็ต้องมาถวายบังคมฮองเฮา นอกจากนั้นพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางยังต้องถวายของเฉลิมพระขวัญ แล้วฮองเฮาก็ต้องประทานของขวัญตอบกลับไป นั่นก็คือการจัดงานวันเกิดของฮองเฮา แต่สำหรับพระสนมนั้นกฎมนเทียนบานไม่อนุญาตให้จัดงานวันเกิดอย่างเป็นทางการ สนมสามารถจัดงานวันเกิดได้ แต่ต้องจัดอยู่ในฝ่ายในเท่านั้น สนมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับของเฉลิมพระขวัญจากพระบรมวงศานุวงศ์หรือจากขุนนางหัวเมือง นี่คือเป็นกฎมนเทียนบานที่บรรพบุรุษได้ตั้งขึ้นมา อ้าว และงานสนมซูเฟยเป็นยังไงล่ะ งานวันเกิดของสนมซูเฟยได้จัดอย่างกฎมนเทียนบานเก่าหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ขอบอกเลยว่าตัวของสนมซูเฟยเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าด้อยกว่าฮองเฮา แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เป็นยุคของสาธารณรัฐ ไม่ใช่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชอีกแล้ว ฮองเฮาก็เป็นเมียของฮองเต้ สนมซูเฟยก็เป็นเมียของฮองเต้ แล้วทำไมจะด้อยกว่าฮองเฮาเล่า แล้วอีกอย่างถ้าท่านผู้ฟังเทปที่แล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตอนที่ฮ่องเต้ปูยีเลือกฮองเฮา พระองค์เนี่ยได้วงไปที่หน้าของสมหวนซิ่วก่อน ดังนั้นสมหวนซิ่วก็เกือบที่จะเป็นฮองเฮา แต่พอตอนนั้นไทเฟยต้วนคังเนี่ยคัดค้านอย่างหนัก ฮ่องเต้ปูยีก็เลยต้องไป circle รูปของฮองเฮาหวานหลง ดังนั้นพระสนมซูเฟยเนี่ยก็รู้อยู่ในใจแล้วว่าฮ่องเต้ปูยีเลือกพระนางเป็นฮองเฮามาก่อน และอีกอย่างพระนางอ่ะก็มีไทเฟยจินเนี่ยเป็นคอย back up อยู่ในวังหลัง ดังนั้นสนมซูเฟยเนี่ยเลยไม่ค่อยเกรงพระไทยหวานหลงเท่าไหร่ ไม่ว่าหวานหลงได้อะไร สมซูเฟยก็ต้องได้ด้วย กลับมาที่งานวันเกิดดีกว่า ตอนแรกกรมวังเนี่ยก็ได้บอกไปที่บรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายว่าไม่ต้องมีการเฉลิมฉลองงานของสนมซูเฟย พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางไม่ต้องมาถวายของเฉลิมพระขวัญ ไม่ต้องเกิดอะไรทั้งนั้นเป็นการจัดแก่งานเล็กๆในฝ่ายใน ซึ่งตอนนั้นหนังสือพิมพ์ก็ได้ลงพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าไม่มีงานวันเกิดของสนมซูเฟยนะจ๊ะในปีนี้ แต่อยู่ดีๆไม่รู้เหตุผลกลใด สนมหวนซิ่วก็จัดงานวันเกิดขึ้นมาเฉยๆ ทั้งเจ้านายทั้งขุนนางทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในก็แห่กรูมาถวายของเฉลิมพระขวัญให้กับพระนาง งานวันเกิดจัดอย่างครึกโครม ฮองเฮางงเป็นไก่ตาแตกค่ะ ถ้าดิฉันเป็นฮองเฮานะฮะ ดิฉันคงจะอุทานเป็นภาษาอังกฤษว่า How dare you did it behind my back you are backstabbing slut.
ฮองเฮางงมากโดนเปรียบเทียบรัศมีไม่ต่างกับโดนตบหน้าฉาดใหญ่ฮองเฮาทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เก็บความแค้นและหวนซิ่วก็ยังแสดงกริยามารยาทเช่นเดียวกับฮองเฮาหลังจากที่เหล่าบรรดาขุนนางถวายพระพรแล้วหวนซิ่วก็พระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายให้กับขุนนางทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในรวมถึงเชื้อพระวงศ์ด้วยซึ่งการกระทำเฉกเช่นเดียวกับฮองเฮาเทียบรัศมีกับฉันชัดๆเปิงกุ้งละฮองเฮาฉันเป็นนายของหกตำหนักหล่อนกล้าได้ยังไงมาเทียบรัศมีฮองเฮาตอนนั้นความแค้นแทบจะระเบิดออกมาจากอกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงเพราะถ้าเกิดฮ่องเต้ปูยีไม่อนุญาตหวนซิ่วก็ไม่สามารถจะจัดงานได้ในเมื่อตอนนี้สวามีฉันเห็นหล่อนขึ้นหม้ออยู่ฉันก็แต่เก็บความอดทนนั้นเอาไว้ความแค้นเหมือนกับมีดปักในใจแต่หล่อนอย่าพลาดนะถ้าหล่อนพลาดฉันเหยียบหล่อนแน่นอนสนมหวนซิ่วตอนนั้นก็นับถือว่ากำลังขึ้นอยู่เลยเชียวละแต่ว่าอันนี้จาความเมตตาของผู้ชายเนี่ยมันอยู่กับเราไม่นานไงปูยีเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจกับฮองเฮาหวานหลงมากกว่าอีกแล้วเพราะว่าฮองเฮาหวานหลงเนี่ยได้เรียนรู้พฤติกรรมของหวนซิ่วแล้วก็รู้เลยว่าทำยังไงที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยมันโง่หลงเธอดังนั้นฮองเฮาหวานหลงก็ได้สรรหาวิธีต่างๆที่ทำให้ฮ่องเต้ทรงโปรดฮ่องเต้ปูหยีเองก็เขียนในไดอารี่ส่วนตัวว่าระยะหลังๆนั้นพระองค์อยู่กับฮองเฮามากกว่าปล่อยให้หวนซิ่วประทับอยู่คนเดียวตลอดมาตอนนี้ฮองเฮาถือไพ่เหนือกว่าพระนางเริ่มหาทุกวิธีที่จะมาเชือดเฉือนหวนซิ่วตามคำสัมภาษณ์ของหวนซิ่วเนี่ยพระนางได้บอกว่าตอนที่พระนางมีชีวิตอยู่ในวังเนี่ยไม่ต่างอะไรกับนางชีอยู่ในวัดเพราะว่าตอนที่ฮ่องเต้ปูยีไม่โปรดพระนางเหล่าขันทีนางกำนันอยู่ดีก็เริ่มมาบูลลี่ซึ่งถ้าขันทีมาบูลลี่ได้เนี่ยมันก็ต้องแปลว่ามีคนมา back up หรือสั่งขันทีเหล่านั้นแล้วใครล่ะที่เป็นคนสั่งถ้าไม่ใช่ฮองเฮานายหญิงของหกตำหนักนอกจากนั้นฮองเฮาหวานหลงก็เริ่มลุกคาดพระนางสรรหาวิธีต่างๆมาทำร้ายหวนซิ่วเริ่มแรกก็เป็น written harassment ต่อมามี body shaming มี love shaming แล้วพระนางก็ส่งกรมาเชือดเฉือนหัวใจแอดมินก็ได้แปลมาให้ฟังด้วยกันถึงน้องสาวซูเฟยน้องพี่สบายดีหรอพระจันทร์กำลังขึ้นเหนือกำแพงสนมซูนั่งเพียงลำพังอยู่ในห้องที่ว่างเปล่าค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาคงจะผ่านไปอย่างช้าๆทั้งที่ความงามของน้องก็โสภาเหนือกว่าใครในโลกนี้ ฮ่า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 เป็นไงล่ะกลอนที่ฮองเฮาหวานหลงได้แต่งไปเยาะเย้ยตามปกติแล้วฮองเฮากับสนมหวนซิ่วเนี่ยเขียนจดหมายโต้ตอบกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าจดหมายที่ฮองเฮาเขียนหาหวนซิ่วในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีแต่เชือดเฉือนทั้งนั้นจดหมายเนี่ยยังมีเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในกู้กงเลยนะสามารถจะไปดูได้จดหมายอีกฉบับหนึ่งแอดมินก็มาแปลอีกเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็บาดหัวใจเหลือเกิน ถึงน้องสาวซูของพี่ พี่รับจดหมายจากน้องเมื่อวาน พี่ดีใจนะที่รู้ว่าน้องหายจากอาการ depression พี่หวังว่าน้องจะไม่เข้าใจพี่ผิดไป เราสองคนเปรียบเสมือนพี่น้องเจียแม่ ควรจะซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เช่นวันนี้ที่น้องไม่มาถวายพระพรหมพี่ พี่ก็คิดว่าน้องคงจะไม่สบาย แต่ว่าเหตุผลเนี่ยที่น้องบอกว่าน้องป่วยจนไม่สามารถมาถวายบังคมได้เนี่ย พี่ก็อยากจะเชื่ออยู่หรอก แต่พี่เชื่อไม่ลงจริงๆ ข้ออ้างแบบเนี้ยไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะจ๊ะ ถ้าพี่ทำอะไรผิดไป พี่ก็หวังว่าน้องเนี่ยจะบอกพี่ตรงๆ พี่รู้ว่าตัวพี่เองเนี่ยนอกจากจะไม่มีความสามารถอะไร ยังไม่มีคุณงามความดีที่จะเป็นเพื่อนสนิทของน้องได้ ลงชื่อ คนที่ควรถูกทำโทษ อลิซาเบธ ซึ่งต้นตอของจดหมายเนี่ยก็คือว่าหวนซิ่วเนี่ยไม่พอใจฮองเฮาเลยไม่มาถวายพระพรฮองเฮาตามที่ควรจะต้องมา แล้วก็อ้างว่าตัวเองนั้นป่วย ส่วนฮองเฮาก็ไม่พอใจเหมือนกันที่หวนซิ่วอ้างว่าป่วยแล้วไม่มาถวายพระพร ดังนั้นก็เลยเขียนจดหมายนี้ขึ้นมาเยาะเย้ยฮะ แล้วก็ยังมีจดหมายอีกฉบับที่แรงกว่านี้อีกถึงสนมเอก พี่ไม่ได้เจอน้องตั้งหลายวัน น้องรู้สึกยังไงกับชีวิตที่บัดซบ พี่อยากจะซื้อคันฉ่องให้น้องจริงๆ น้องจะได้รู้จักชะโงกดูเงาบ้าง เป็นไงล่ะ สำนวนของฮองเฮาบาดลึกไหมล่ะ หวนซิ่วตอนนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้อะไรได้ เพราะว่าตอนนั้นพระนางเนี่ยก็ได้ lost favor จากฮ่องเต้ปูยีไปแล้ว พระนางก็ได้แต่อดทนกับการโดนบูลลี่ แต่ทุกคนก็อย่าคิดว่าพระสนมหวนซิ่วจะยอมแพ้ง่ายๆนะ เพราะในเทปหน้าเราจะมาพูดกันว่าพระสนมหวนซิ่วทำอย่างไร ที่ทำให้ฮ่องเต้ปูยีกลับมาโปรดพระนางอีก พระนางเนี่ยมีฉายาว่าองค์หญิงมีดสั้น และฮองเฮาหวานหลงชีวิตเป็นยังไงหลังจากที่ออกจากวัง เรามารอฟังเทปหน้าค่ะ